ข้อมูลจาก Facebook สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติโพสต์ข้อความนะคะว่าวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้จะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาตั้งแต่เวลา 15:02 น.จนถึง 20:56 น.ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะสามารถสังเกตได้จากหลายพื้นที่ทั่วโลกและประเทศไทยเราจะตรงกับวันลอยกระทงพอดีค่ะ ดวงจันทร์ก็จะโผล่พ้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออกในเวลา 17:44 น.จึงไม่สามารถสังเกตเห็นได้ในช่วงแรกของการเกิดปรากฏการณ์นะคะ แต่ว่าจะเริ่มเห็นในขณะที่เกิดจันทรุปราคาเต็มดวงพอดี สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าทุกภูมิภาคของประเทศไทยบริเวณขอบฟ้าทางทิศตะวันออกตั้งแต่เวลา 17:44 น.เป็นต้นไป ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดคลาดเต็มดวง แล้วก็จะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงที่ปรากฏเป็นสีแดงอิฐ จนกระทั่งถึงเวลา 18:41 น.ค่ะ รวมระยะเวลาก็จะเห็นอยู่เป็นเวลานานถึง 57 นาทีด้วยกัน หลังจากนั้นก็จะเริ่มเห็นดวงจันทร์ปรากฏเว้าแหว่งบางส่วน แล้วก็ค่อยๆออกจากเงามืดของโลก จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงเงามัวทั้งดวงในเวลา 19:49 น.และดวงจันทร์ก็จะพ้นจากเงามัวของโลกในเวลา 20:56 น.ค่ะ ก็ถือว่าสิ้นสุดปรากฏการณ์จันทรุปราคาในครั้งนี้โดยสมบูรณ์ในช่วงเวลา 20:56 น.ค่ะ
ครับเช็คพิกัดจันทรุปราคากันแล้วมาเช็คจุดลอยกระทงกันบ้างนะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยเขามีการจัดงานกันหลายๆจุดแต่ว่างานที่กทมเป็นเจ้าภาพจัดเนี่ยมีอยู่3แห่งหลักๆนะครับก็คือที่ใต้สะพานพระราม8ครับที่คลององอ่างแล้วก็คลองพดุงกรุงเกษมครับกทมได้ประสานงานกับกรมเจ้าท่าตำรวจน้ำกองทัพเรือสนับสนุนกำลังลาดตระเวนตลอดลำน้ำเจ้าพระยานะครับเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยแล้วก็มอบหมายให้สำนักงานเขตแต่ละพื้นที่เป็นศูนย์บัญชาการในการดูแลความปลอดภัยในเขตของตัวเองครับนอกจากนี้เนี่ยทางกทมเขายังออกประกาศห้ามลงเก็บเหรียญในกระทงอย่างเด็ดขาดเลยนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมามันเคยเกิดเหตุคนเป็นตะคริวเสียชีวิตเพราะว่าอยู่ในน้ำเนี่ยเป็นเวลานานนะครับขณะเดียวกันก็มีการออกประกาศห้ามไม่ให้จุดพลุประทัดแล้วก็ห้ามปล่อยโคมลอยครับถ้าฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ห้ามจำหน่ายแล้วก็ห้ามเล่นประทัดจีนทุกชนิดเลยครับประทัดรูปทรงกลมรูปไข่รูปสามเหลี่ยมแล้วก็ไดนาไมต์ถ้าฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนหรือว่าปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเขาบอกว่าจะดำเนินการกวดขันแล้วก็จับกุมผู้ฝ่าฝืนกันอย่างเข้มงวดนะครับ
กฎหมายก็หนักนะคะ เตือนก็เตือนแล้วก็ห้ามกันทุกปีด้วย แต่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเราจะได้ยินเสียงประทัดเสียงพลุเสียงอะไรต่างๆ ทุกปีนั่นแหละ กลายเป็นว่าลอยกระทงทุกปีเนี่ยนะคะเราจะมีข่าวคนนิ้วขาดมือขาดแขนขาดขาขาดคือเรียกว่ามีเกิดขึ้นทุกๆปีเพจ Dharma Addict จึงเผยวิธีเก็บอวัยวะเพื่อนำไปให้แพทย์ต่อได้ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมามีเคสที่แช่อวัยวะแบบผิดวิธีจนเนื้อตายไม่สามารถนำมาต่อได้ส่วนมากที่ทำผิดก็คือเอานิ้วไปแช่น้ำแข็งมาตรงๆเลยอันนั้นนะคะเขาบอกว่าผิดวิธีค่ะวิธีที่ถูกต้องก็คือเอาถุงพลาสติกสะอาดสะอาดใส่อวัยวะที่ขาดลงไปจากนั้นมัดปากถุงให้แน่นและใส่ในกระติกที่มีน้ำแข็งและเทน้ำลงไปให้ท่วมจนมิดถุงนะคะจากนั้นก็นำไปที่โรงพยาบาลแต่ว่าแผลจากเหตุการณ์แบบนี้มีโอกาสค่อนข้างยากนะคะหรือว่าต่อให้ติดก็ยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมดีที่สุดค่ะก็ช่วยกันห้ามลูกหลานอย่าไปยุ่งอย่าไปเล่นกับประทัดเลยค่ะ
ไม่เล่นพลุไม่เล่นประทัดไม่ปล่อยโคมลอยหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะไม่ลอยกระทงเลยจะดีที่สุดไหมนะครับผมไปคุยกับนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมครับอาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์อาจารย์บอกว่าดีแต่ใครจะอยากจะลอยเนี่ยอาจารย์แนะนำแบบนี้ครับบอกว่าควรจะไปลอยในพื้นที่ปิดเนี่ยจะดีที่สุดครับเช่นในส่วนของบ่อน้ำในมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่ามันจะง่ายต่อการจัดเก็บลอยแค่ไหนก็เก็บไปได้ทั้งหมดครับแต่ถ้าจะลอยในพื้นที่เปิดอย่างแม่น้ำลำคลองอาจารย์บอกว่าขอให้ใช้วัสดุธรรมชาติที่มันย่อยสลายได้ง่ายครับก็มีข้อแนะนำให้ใช้กระทงน้ำแข็งนี่แหละครับอันนี้จะไม่เป็นภาระกับระบบนิเวศครับ
ที่ปิดเนี่ยชัวร์สุด คือถ้าเกิดลอยในสระของมหาวิทยาลัยต่างๆ อย่างเงี้ย ต่อให้มันเป็นกระทงที่มันไม่ทำลายธรรมแต่กระทงที่มันเป็นวัสดุต่างๆ เนี่ย มันก็จะโดนเก็บทั้งนั้นไว้ให้ง่าย นะฮะถ้าเกิดเทียบกันที่เปิดเอากระทงวัสดุธรรมชาติลอยไว้เนี่ย กับที่ปิดที่มันเก็บแน่นอน เก็บได้100%เนี่ย ไอ้ที่ลอยในที่ที่เก็บได้100%เนี่ย มันชัวร์ที่สุดแล้วเพราะลอยเท่าไหร่ก็เก็บเท่านั้น มันก็ไม่รบกวนแล้วก็ถ้าเกิดการเก็บในสถานที่ที่อย่างมหาวิทยาลัยต่างๆ เขาก็มีการเก็บกันอย่างรวดเร็วแป๊บเดียวก็จบ เพราะฉะนั้นถ้าอยากลอยลอยที่ปิดอันนั้นดีที่สุดนะครับ
แน่นอนค่ะตอนนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะที่เราเนี่ยลดการใช้กระทงโฟมลดลงต่อเนื่องดังนั้นค่ะพาคุณผู้ชมมาดูข้อมูลย้อนหลังนะคะสถิติขยะที่เกิดจากกระทงเป็นข้อมูลของกรุงเทพมหานครในปี 2560 คุณผู้ชมดูนะคะเราจะพบว่ามีการเก็บกระทงได้ 810,000 กว่าใบในจำนวนนี้เป็นกระทงโฟม 51,900 ใบ ส่วนในปี 2561 ค่ะเก็บกระทงได้ 841,000 กว่าใบ ในจำนวนนี้เป็นกระทงโฟม 44,000 ใบเริ่มลดลงมาแล้วนะคะ จากนั้นปี 62 ค่ะ เก็บกระทงได้ 500,000 กว่าใบ คือจำนวนกระทงเยอะขึ้น แต่เป็นกระทงโฟมเพียง 18,760 ใบเท่านั้น ลดลงอย่างเห็นได้ชัด และปี 63 ค่ะ เก็บกระทงได้ 422,000 ใบ เป็นกระทงโฟม 17,000 ใบ และปีที่แล้ว ปี 64 เก็บกระทงได้ 403,000 ใบ เป็นกระทงโฟม 14,281 ใบค่ะ
ดูตัวเลขนี้จะเห็นแนวโน้มว่ากระทงลดลงด้วย แล้วก็กระทงที่ทำจากโฟมก็ลดลงด้วย น่าจะเป็นผลเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์นะครับ กระแสของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
แต่ว่าอีกหนึ่งวิธีที่จะเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลานะครับ บางคนอาจจะไม่มีเพื่อนไปลอยกระทง ไม่มีคู่ไปลอยกระทง หรืออยากจะร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับคุณผู้ชมครับลอยกระทงออนไลน์เช็คช่องทางกันหน่อยครับว่ามีที่ไหนเขาเปิดให้ลอยออนไลน์กันบ้าง เว็บแรกเป็นเว็บไซต์ลอยกระทงวิถีใหม่ของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเขาชวนสืบสานประเพณีผ่านบัตรอวยพรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเปิดถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ลองดูนะครับคุณผู้ชมครับเขาเปิดให้ลอยกระทงออนไลน์เหมือนกันเว็บนี้เนี่ยเขาจะมีลูกเล่นตรงที่สามารถจะเลือกลอยกระทงในแม่น้ำสายไหนก็ได้ตามที่คุณผู้ชมต้องการนะครับแล้วก็สามารถที่จะติดตามได้ด้วยว่ากระทงที่ลอยไปเนี่ยมันลอยไปถึงจุดไหนแล้วลอยไปถึงจุดใดแล้วนะครับและก็ยังมีอีกหลายๆเว็บไซต์ให้ได้เลือกลอยกระทงออนไลน์กันแต่ละเว็บไซต์ก็ที่บอกไปครับเขามีลูกเล่นที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ